ในวันนี้เราก็อยู่กันอีกครั้งกับเกม All Star ซึ่งผมก็มีภารกิจให้กับตัวเองกันอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยจะทำลูฟี่ที่มันเป็นตัวใหม่ที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี้ให้เป็น7ดาวกันไปเลยและขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าลูฟี่ภายในคลิปนี้ผมก็ทำเพียงแค่6ดาวเท่านั้นเพราะว่าขนาดเพียงแค่6ดาวผมก็ได้ใช้เวลาถ่ายเกือบ9ชั่วโมงกันไปแล้วละเว้ยโอเคถ้าพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะไปรับชมกันได้เลยมีเรื่องจะบอกในตอนนี้เว็บ DZee Shop ของเราก็มีไก่ All Star แล้วนะครับและบอกเลยว่าโคตรคุ้มมากๆทั้งไก่นักเทรดไก่โลก2แถมก็มีการสุ่มรหัสตัว7ดาวเพียงแค่5บาทเท่านั้นและที่โหดสุดนั่นก็คือการสุ่ม ID เทพเงาที่มีราคาเพียงแค่9บาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มสุดยอดอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะไปเดี๋ยวนี้เลย เปิดคลิปมาเราก็จะได้อยู่กับเจ้า DZee ขยี้ส้นตีนที่ได้แปลงร่างเป็นเจ้ากาตาคุริกันอีกแล้วนะฮะแม่งมึงไม่เปลี่ยนชุดจริงๆเลยเหรอวะเนี่ยซึ่งผมก็ได้ยินข่าวมานะครับว่าในตอนนี้มันนั้นก็มีตัวใหม่ที่เข้าตู้มาซึ่งมันก็คือเจ้าลูฟี่และผมก็ได้เข้ามาดูในตู้สุ่มและปรากฏว่าในตู้สุ่มนั้นมันก็มีถึง2ตัวกันเลย เฮ้ย มีตัวใหม่เข้าตู้ว่ะเฮ้ยมีตัวไหนบ้างครับเนี่ยลูฟี่โอ้โหสเนคแมนไม่ใช่สิเขาเรียกอะไรวะเทพนิกะนะครับลูฟี่โอ้ยรอช้าอยู่ใหญ่นะครับมีอยู่เท่าไหร่วะเนี่ย991นะครับดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่านะผมลุยเลยและรอช้าอยู่ใหญ่แหละครับพี่น้องเจ้า DZee ของเราก็จัดการสุ่มมันมาโดยทีแรกผมก็กะไว้นะครับว่าผมนั้นน่าจะใช้ Stardust สัก 1,000 แต่เหลือจะเชื่อละครับว่าเพียงแค่ครั้งแรกเราก็ได้เจ้าลูฟี่มาเลยละเว้ย เฮ้ยได้จริงด้วย <laughs> กูได้จริงด้วยว่ะเฮ้ย ซึ่งนานๆทีนะครับกว่าที่ผมจะดวงดีแบบนี้เนี่ยขนาดคิริโตะก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ Stardust ไปหลายพันกันเลยนะครับแต่ได้ลูฟี่มาแล้วแม่งโคตรดีใจเลยว่ะเฮ้ยจากนั้นผมก็ได้มาดูนะครับว่าพี่ลูฟี่ของเรามันนั้นก็ต้องใช้อะไรในการอีโวเพราะว่าเราต้องอีโวให้เป็น7ดาวให้จงได้ โอ้มันยังขาดหมวกลูฟี่เหรอ กับ ผล ปีศาจนะครับหมวกลูฟี่กับผลปีศาจลงไหนวะซึ่งตอนนี้เราก็ยังขาดวัตถุดิบของมันซึ่งประกอบไปด้วยหมวกฟางลูฟี่แล้วก็ผลปีศาจโกมุโกมุนะฮะหรือว่าตอนนี้มันเป็นผลส้นตีนอะไรแล้ววะ <laughs> จำชื่อไม่ได้อีดอกจากนั้นพี่แกก็จัดการอัปเกรดให้กับพี่ลูฟี่นะครับจนเลเวลของพี่แกนี่พุ่งกันเลยแต่มันก็ยังไม่ max อะเนาะจากนั้นพี่แกก็ได้มาดูในด่าน Adventure นะครับว่ามันมี raid อะไรใหม่ๆน่าสนใจที่ให้เราได้ลงบ้างแล้วเมื่อมาดูมันก็มีอยู่หนึ่ง raid นะครับที่เป็น raid ใหม่ซึ่งมันก็มีชื่อว่า Magical Freedom หรือ raid มะเขืออะไรสักอย่างนี่แหละจากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วเว้ยผมกับเพื่อนอีกคนก็ได้ว้าไปยังด่านนั้นกันเลยแล้วเมื่อเข้ามายังด่านนี้ทีแรกผมก็คุ้นๆนะครับว่าด่านนี้คือด่านอะไรแต่เมื่อเงยขึ้นเท่านั้นแหละมึงโอ้ยมันคืออ้อนี่ไง มันคือแคว้นวาโนะคุนิหัวเท่าบักเอกอยู่เนี่ยซึ่งในด่านนี้ทีแรกผมก็ยังไม่รู้นะครับว่าเรานั้นสามารถวางตัวไหนได้บ้างซึ่งทีแรกผมก็ได้ฟาร์มตังกันอย่างสบายใจเฉิบแต่แล้วทันใดนั้นผมก็ไม่สามารถวางตัวไหนได้เลยละเว้ยแต่เพื่อนของเรามันก็สามารถวาง S ได้นะครับทำให้เรานี่กระจ่างแจ้งกันเลยว่าในด่านนี้มันก็สามารถวางได้แค่ตัวละครจาก Onepiece เท่านั้นซึ่งผมก็มีอยู่ด้วยกัน1ตัวนะครับในทีมของเราตอนนี้ซึ่งมันก็คือเจ้ากาตาคุรินี่แหละแต่ค่าวางของมันก็ตั้ง 10,000 ทำให้เราวางไม่ทันและบ้านของเราก็แตกตายคาที่ไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับชาติเบลอจริงเลยตายง่ายจริงนี่จากนั้นผมก็ออกมาเตรียมทีมงานกันใหม่นะครับโดยรอบนี้ผมก็ได้พาพี่โซโลอีวานคอฟหนวดดำและก็ลูฟี่ตัวตะกี้ที่เราเพิ่งสุ่มมาซึ่งผมก็คิดว่ามันน่าจะพอสู้ได้อะนะจากนั้นพี่แกก็ได้ว้าไปยัง raid นั้นกันอีกรอบและในรอบนี้เราก็มากันแค่2คนเหมือนเดิมโดยทีแรกผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะสามารถผ่านได้แบบง่ายๆและในรอบนี้ผมก็ได้วางเจ้าอีวานคอฟหรือไอ้เจ๊ผมม่วงลงไปซึ่งในตอนที่แรกมันก็สามารถโจมตีได้ดีนะครับแต่เมื่อมาถึง wave 5 wave 6เท่านั้นแหละแม่งพวกมอนมันก็มาเยอะมากแถมบวกด้วยตัว Elemental เข้าไปด้วยทำให้เจ้าอีวานคอฟของเราไม่สามารถจัดการมันได้ทันและพี่โซโลของเราก็ damage น้อยนิดและเราก็แตกตายไปในด่านที่ 7 กันอีกแล้วล่ะครับพี่นางตายบ่อยซะเหลือเกินกูอย่างนั้นเราก็ได้ออกมาเตรียมทีมงานกันใหม่โดยในรอบนี้ผมก็ได้ชวนมาอีกหลายคนซึ่งมันก็เป็นน้องๆในดิสนะฮะจากนั้นเราก็ได้ warp มายังด่านนั้นกันอีกทีและในรอบนี้เพื่อนของเราก็ได้มีโรเจอร์ซึ่งมันก็เป็นตัวที่โคตรดีเลยไอ้โรเจอร์มันมาจากไหนแล้ววะเนี่ยกูจำไม่ได้ใครจำได้ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะ
ในนี้นะครับมันสามารถวางได้แค่ทีมงาน Onepiece เท่านั้นนะครับเนี่ยมีแต่ตัว S มีแต่ตัว Onepiece ทั้งนั้นเลยนะครับในเรื่องอื่นวางไม่ได้เลยสักตัวเดียวนะครับ
พวกเราก็ได้กระหน่ำกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับโดยเรานั้นผ่านไปทีละ wave 2 wave และผมก็ขอจัดการไปทีละ wave ก็แล้วกันโดยเรานั้นปิด auto skip ไปกันเลยพวกเราก็ได้ต้านพวกมันต่อไปนะครับโดยผมเนี่ยก็ได้วางพี่โซโลอย่างเดียวและแล้วพวกเราก็สามารถต้านทานมาถึง wave ที่15ได้สำเร็จแล้วเว้ยและแล้วในทันใดนั้นเองไอ้บอสของด่านนี้มันก็ได้โผล่มาแล้วแหละครับพี่นาง
เฮ้ย ไอ้บอสมาแล้วนะครับเลือด500กว่าล้านเลย เชี่ยตัวใหญ่โตไหมเจ้าร้อยลาว แม่งเหมือนไคโดจริงๆเลยรอบนี้ลิขสิทธิ์ต้องมานะฮะ <laughs> นี่ครับนี่คือไคโดนะครับหน้าเหมือนคนปวดขี้เลย
ซึ่งเจ้าบอสนั้นมันก็มีเลือดถึง500ล้านกันเลยบอกเลยล่ะครับว่าเยอะโคตรๆพวกผมนั้นก็ได้กระหน่ำตามบอลใส่มันกันเข้าไปแต่ด้วยความที่เรายังไม่รู้เหลี่ยมของด่านนี้มันก็ทำให้เราไม่สามารถต้านทานพวกบอสได้แล้วนะฮะจนในที่สุดพวกเราก็แพ้ไปใน wave ที่15นี้กันเลยบอกเลยล่ะครับว่าโคตรเสียดาย
แตก
จากนั้นผมก็ได้ออกมาเตรียมทีมงานกันใหม่นะครับและผมก็หาหรือว่ามีตัวอะไรน่าสนใจกันบ้างแต่เราก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรเลยแหละครับพี่น้องจากนั้นพี่แกก็ได้มารวบรวมทีมงานกันใหม่และมันก็ยังดีนะครับที่ในรอบนี้พวกเราก็สามารถว้าไปยังด่านนั้นและเราก็มากันถึง6คนกันเลยและบอกเลยล่ะครับว่าถ้า6คนแล้วยังแพ้แม่งกูอายคนมากๆเลยล่ะครับอีดากซึ่งในตอนนั้นผมก็ได้หาข้อมูลไปด้วยนะครับเพราะว่าในตอนที่ผมอัดนั้น raid นี้มันก็เพิ่งโผล่มาเท่านั้นเองและมันก็ไม่มีใครให้ข้อมูลอะไรมาเลยซึ่งในตอนนั้นผมก็ได้ไปหาข้อมูลของฝรั่งนะครับแล้วพวกพี่แกก็ได้บอกว่าถ้าเราชนะในด่านนี้เรานั้นก็จะได้หมวกของลูฟี่ที่เป็นส่วนผสมในการอีโวมา และในด่านนี้มันก็มีหนึ่งอย่างที่มัน epic มากด้วย เพราะว่าในทุก3 wave มันนั่นก็จะมีผลปีศาจโผล่มานะครับ ซึ่งมันก็ได้โผล่มาในด่านนี้นี่แหละ และเราก็ต้องวิ่งหากันเลย และแล้วเมื่อมาถึง wave ที่ 14 เราก็แตกไปแล้วล่ะครับพี่น้อง ขนาด 6 คนยังแตกเลยเหรอวะเนี่ยกากจริงเลยพวกกูซึ่งเมื่อได้ข้อมูลมาแล้วพี่แกก็ได้ออกมาตั้งหลักกันใหม่นะฮะ โดยในรอบนี้ผมก็ได้จัดสรรทีมงานกันใหม่นิดหน่อย และผมก็ได้อัพด้วยให้กับเจ้าลูฟี่เข้าไปด้วย และในรอบนี้ผมก็ได้พาตัวใหม่ไป ซึ่งมันก็คือเจ้าแฮนค็อก และก็ยังดีนะครับที่เจ๊แฮนค็อกของเรา ผมก็ได้อัพมันจน level max ไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง damage ของมันก็พอใช้ได้เลยนะครับ จากนั้นพี่แกก็ได้ warp ไปยังด่านนั้นกันอีกที ซึ่งในรอบนี้ผมก็ได้วางเจ้าแฮนค็อกกันอย่างเดียวเลย และในระหว่างที่เรากำลังสู้ๆไป ทุกๆ3 wave ผมก็ได้สังเกตดูนะครับว่าในด่านนี้มันนั้นก็มีผลปีศาจโผล่มาหรือเปล่า แต่เลือดจะเชื่อแหละครับพี่น้อง ไม่เห็นเลือดสักหน่วยเดียว และแล้วพวกเราก็สามารถต้านทานพวกมัน จนมาถึง wave 15 ได้สำเร็จ และในรอบนี้บอกเลยล่ะครับ ว่าเราไม่ยอมแพ้แล้วละเว้ยมึง
มาเยอะมากฮะเลือดไม่รู้เท่าไหร่แล้ว เร็ว300 ล้านแล้วโอ้ เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์เว้ยแฮนค็อกกูไหวสบายไอ้ตายไป เชียโล กว่าจะผ่าน ได้หมวกลูฟี่มา อันเดียว อันเดียวเลยเหรอ
ซึ่งการลง raid นี้เราก็ได้หมวกลูฟี่มาแค่1อันถ้วนเท่านั้นเองนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะได้ 2 หรือเปล่า ถ้าใครเคยได้ 2 ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะ ส่วนผมนี่ได้ 1 กันอย่างเดียวเลย
จากนั้นพี่แกก็ได้ออกมาด้านนอกกันสักหน่อยนะครับ และเราก็ได้วิ่งมาใน shop แล้วเว้ย
นั่นก็เพราะว่าผมเนี่ยจะมาซื้อ orb กันสักหน่อย และผมก็เลือกอยู่สักพัก จนในที่สุดผมก็ได้เจอเข้ากับ orb เวนอมซึ่งมันก็เป็น orb ที่สามารถใส่ได้ให้กับเจ้ามาเจลแลนและรอช้าอยู่ใหญ่ละครับพี่แกก็จัดการซื้อมันมา และเราก็ได้ใส่มันให้กับเจ้ามาเจลแลนกันไปเลย ซึ่งเจ้ามาเจลแลน damage ของมันก็พอใช้ได้นะครับแต่มันก็สามารถติดพิษได้ด้วย คือเราจะเอามันไว้ใช้ปราบตัว elemental นั่นเอง จากนั้นผมก็ได้ใส่ทันจิโร่เอาไว้บนบาร์เพราะว่ามันสามารถ boost เงินและ boost damage ได้ จากนั้นเมื่อเตรียมทีมงานกันใหม่เสร็จแล้ว ทีมงาน DZee ขยี้ส้นตีนก็ได้ warp กลับไปยังด่านนั้นกันอีกทีแล้วเว้ย ซึ่งในรอบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ คือผมเนี่ยระวางเจ๊แฮนค็อกและก็เจ้ามาเจลแลนลงไป และในตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันยังมีอีกหนึ่งตัว ที่มันสามารถแบกด่านนี้ได้แบบสบายๆ ซึ่งมันนั้นก็คือเจ้าคูมะมนุษย์จอม warp ของเรานั่นเอง ซึ่งเจ้าคูมะตัวนั้นมันก็สามารถเอาชนะธาตุในด่านนี้ได้ด้วย ลืมบอกไปนะครับว่ามอนของด่านนี้มันนั้นก็เป็นธาตุมืดนะครับพี่น้อง
จากนั้นพวกเราก็ได้กระหน่ำตามบอลกันต่อไปเหมือนเดิมนะครับและในระหว่างนั้นผมก็ได้วิ่งหาผลไม้ปีศาจเข้าไปด้วย
แต่เราก็ไม่เจอเลยสักหน่วยเดียวแหละครับมึง และเมื่อมาถึง wave ที่ 12 ผมนั้นก็ได้เจอเข้ากับอะไรดีๆบางอย่างแล้วล่ะครับ น้ำตกเป็นหน้าคนด้วยว่ะเฮ้ยมึง
เฮ้ยนี่มีน้ำตกโงกุลด้วยว่ะเฮ้ยน้ำตกโงกุลว่ะมันมีรูปเหมือนโกคูลงมาด้วยเนี่ยเป็นรูปด้วยไม่รู้เป็นรูปอะไร
พวกเราก็ได้ต้านทานกันต่อไปเรื่อยๆ แล้วเมื่อมาถึง wave ที่ 15 ไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาอีกครั้งแล้วเว้ยมึง
มา damage กูเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้ อันดับ 3 อยู่อันดับ 3 เรียบร้อยบอสแตกอย่างเร็วเกล ยีเพต่อทันทีรู้เหลี่ยมมาแล้วได้มากี่อัน อันเดียวด้วย
พี่แกก็จัดการ replay ต่อไปเหมือนเดิมนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยว่าการที่เราจะอัพลูฟี่เป็น7ดาวนั้นมันนั่นก็ต้องใช้หมวกกี่อันทำให้ผมนั้นได้ฟาร์มต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะและในระหว่างนั้นก็เหมือนเดิมพี่แกก็วิ่งหาผลไม้ปีศาจละมั้งและเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นผมก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งครั้งและเราก็ได้หมวกเพิ่มมาอีกหนึ่งใบกันด้วยนะครับ
แก้ว replay ต่อครับ
จากนั้นเราก็ได้ลงด่านนี้อีกประมาณรอบ2รอบและไคโดมันก็โดนตบแบบตุ๋ยตูดเหมือนเดิมเลยละมึง
และตอนนี้ไอ้ไคโดหน้าส้นตีนมันก็โผล่มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ตอนนี้เลือดอะ หายไปแล้ว หายเลย ชนะแล้วนะครับ
และแล้วเมื่อลงกันเซตพี่แกก็ออกมาพักกันสักนิดสักหน่อยนะครับและผมก็ได้มาดูลูฟี่ด้วยซึ่งผมก็ได้ข่าวนะครับว่าการทำลูฟี่เป็น7ดาวมันก็ต้องการลูฟี่สเนคเกอร์แมนถึง3ตัวแต่ตอนนี้เราก็ไม่มีเลยสักตัวเดียวจากนั้นผมก็ได้มาดูในตู้นะครับว่ามันมีตัวอีโวของลูฟี่ให้เป็นสเนคเกอร์แมนกันหรือเปล่าแต่มันก็ไม่มีเลยแม้แต่ตัวเดียวล่ะครับพี่นางจากนั้นพี่แกก็ได้วิ่งเข้ามาใน shop กันอีกครั้งเพราะผมนั้นจะมาดูว่าที่นี่มันสามารถซื้อ orb ของพี่คูมะได้หรือเปล่าและมันก็โป๊ะเชพอดีคือเราสามารถซื้อได้แล้วครับมึงจากนั้นพี่แกก็จัดการใส่ orb ให้กับพี่คูมะนะครับและผมก็ได้กลับมายังด่าน adventure ซึ่งในรอบนี้ผมก็อยากจะลองของแล้วเว้ยพี่แกก็ได้ว้าไปยังด่านนั้นคนเดียวกันเลย
ต่อไปก็คือวิธีการหาผลนะครับเห็นน้องๆได้บอกนะมันว่ามันจะเกิดนะครับที่ wave 3นะครับหรือว่าทุกๆ3 wave ก็ไม่แน่ใจนะครับ
คือผมเนี่ยอยากหาผลไม้ปีศาจแบบง่ายๆคือถ้ามากันหลายคนแม่งแย่งกันชิบหายวายวอดแน่เลยล่ะครับพี่นางจากนั้นพี่แกก็ได้ต้านมันต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เหลี่ยมของมันเลยและเพียงแค่ wave 8เท่านั้นบ้านของเราก็แตกไปอย่างรวดเร็วเลยล่ะครับพี่นางจากนั้นผมก็ลงกันต่อไปเหมือนเดิมซึ่งอย่างที่ว่าไปนะครับว่าผลไม้ปีศาจมันนั้นก็ได้โผล่มาทุกๆ3 wave ทำให้ผมเริ่มมีกำลังใจแล้วล่ะครับเพราะว่ากว่าที่พวกมันจะวิ่งมาถึงบ้านเรามันนั้นก็ปาไป wave 8 wave 9กันเลยทำให้ในระหว่างนั้นพี่แกก็ได้วิ่งหาผลไม้ปีศาจกันไปเลยล่ะครับจากนั้นเจ้า DZee ของเราก็บ้านแตกไปอีก10 รอบจะเหลือจะเชื่อแล้วครับว่าเราไม่ได้ผลไม้ปีศาจมาแม้แต่อันเดียวเลยโผล่มายากโผล่มาเย็นซะเหลือเกินนะไอ้ผลม่วงๆอันนั้นน่ะมันก็ทำให้ผมนี่เริ่มทอกเลยล่ะครับพี่แกก็จัดการพยายามลงต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งผมก็พยายามต้านเอาไว้เต็มที่แล้วเว้ยแต่ก็ไม่ไหวนะครับผมก็แตกไปใน wave ที่8กันเหมือนเดิมทำไมมันยากเย็นขนาดนี้วะเนี่ยจากนั้นผมก็ได้ออกมาตั้งหลักกันสักนิดสักหน่อยนะครับซึ่งผมก็พอวิเคราะห์ได้นะครับว่าการที่เราแตกแบบนั้นคือเราไม่มีตัว slow แล้วเว้ยแต่พวกมันก็วิ่งเร็วซะเหลือเกินซึ่งในตอนนี้ผมก็มีตัว slow ใน Onepiece อยู่2ตัวท้วนๆนะครับซึ่งมันก็คือพี่กาตาคุริและก็เจ้าหนวดดำแต่กาตาคุริผมก็คิดว่ามันก็แพงเกินไปส่วนหนวดดำในตอนนี้เราก็ยังไม่มี orb เลยซึ่งผมนั้นก็อยากได้ orb มากๆเลยนะครับมันนั้นก็ทำให้ผมกับเพื่อนอีกคนได้กลับมายังด่าน adventure และก็จัดการลงใน raid orb หนวดดำกันไปเลยละไว้ซึ่งในด่านนี้ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่ามันจะสุ่มตัวโผล่มาและบอกเลยล่ะครับว่ามาเร็วไปเร็วมากเพราะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีทีมงานของเราก็แพ้เป็น10 รอบเลยอันนี้ก็แพ้ แพ้แล้วลาวกู ไปหงสิ่งเดียวเลยล่ะกูและในรอบหนึ่งพวกเราก็เริ่มมาดีนะครับคือเราเนี่ยก็ได้ตัวดีๆมาไว้เพราะว่าใน wave ที่5เจ้า DZee ของเราก็ได้อูซุยมาแถมเพื่อนของเราก็ได้เจ้าอีวานคอฟมากันด้วยบอกเลยล่ะครับว่าโคตรโชคดีคู่เลยได้อีวานมาด้วยแก้ว
<laughs> วันนี้มากับดวง บอกเลยนะครับตอนนี้ผมเล่นมาหลายรอบมากๆนะครับเผลอๆนี่ 40-50 รอบอย่างต่ำนะครับ <laughs> รอบนี้มีอีวาน1แล้วก็ มีอุซุยนะ
ซึ่งเอาจริงๆไอ้ด่านออฟหนวดดำนี้ผมก็ได้ลงมันมาแล้วไม่ต่ำกว่า 30-40 รอบนะครับแต่เราก็ไม่ผ่านมาเลยสักรอบแต่รอบนี้เหลือจะเชื่อแล้วครับพี่น้องว่าพวกเรานั้นมาดีมากและเราก็ต้านมันเอาไว้มาถึง wave ที่15ได้แล้วจากนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ตบบอสกันเลยสิจ๊ะ
5,000เนี่ยบอสมาบอสมา บอสมาสองน่าจะ2ตัวไหม จะถึงครึ่งแล้วจะถึงครึ่งแล้วจะถึงครึ่งแล้ว
มันเจ็บแล้ว
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว ยีด ชนะได้สักที ได้มาแล้วครับออฟหนวดดำที่เราต้องการ
และเมื่อเราได้ออฟของเจ้าหนวดดำมาพี่แกก็จัดการใส่ออฟนั้นให้กับเจ้าหนวดดำอย่างเร็วและผมก็จัดทีมงานกันใหม่นิดหน่อยนะครับโดยผมเนี่ยก็จะพาไปตามนี้เลยอีเจ๊ผมม่วงคุมะเวนอมและก็พี่หนวดดำส่วนตัวบนไหล่ของเราก็เป็นทันจิโร่และเราก็ให้น้องไอเป็นตัวอัพตังนะครับและมาดูสิครับว่าเซตนี้ผมจะสามารถโซโล่เดี่ยวได้แล้วหรือยังจากนั้นผมก็จัดการวางในด่านนั้นกันไปเลยนะครับและเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าเราจะสามารถโซโล่ได้และในตอนนี้เราก็เริ่มมีปัญหาแล้วล่ะครับเพราะว่าเลือดของแต่ละตัวมันโหดเกินจนเราไม่สามารถต้านทานมันได้แต่ก็ยังดีนะครับที่เรามาแตกในด่านที่13แสดงว่าเราพัฒนาขึ้นแล้วล่ะสิคือก่อนหน้านี้กูแตกที่ด่าน8ตลอดเลย <laughs> จากนั้นผมก็จัดการ replay ต่อไปอีกทีและผมก็พยายามเป็นอย่างยิ่งแล้วไว้มึงว่าเราจะสามารถผ่านด่านนี้มาได้แล้วและเราก็ลืมไปเลยแหละครับว่ามันยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เราต้องทำนั่นก็คือการหาผลปีศาจแต่เหลือจะเชื่อล่ะครับว่าในด่านนี้เราก็เจอมาแล้วละเว้ย
เฮ้ย เจอผลปีศาจแล้วหนึ่งอันแก้วเลยนะครับแต่แตกพอดี โอเคเอาใหม่
และในตอนนี้เราก็ได้ผลปีศาจมาแล้วหนึ่งอันและเราก็จัดการ replay กันต่อไปซึ่งผมก็พยายามหาวิธีนะครับในการจัดการมันแต่ก็ไม่ไหวแล้วครับเราก็แตกตายการที่ไปเหมือนเดิมเลยและเราก็พยายามแบบนั้นอยู่อีก 2-3 รอบแต่ก็เหมือนเดิมทุกรอบเลยล่ะครับคือเรานั้นแตกตายไปแต่ในความโชคร้ายมันก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่าในการลงด่านนี้อยู่รอบนึงผมก็ได้เจอเข้ากับผลปีศาจกันอีกแล้วเลยมึง
เฮ้ยเจออันที่สองแก้ว ได้2ลูกแล้ว
จากนั้นเมื่อเราแพ้ในด่านนั้นพี่แกก็ได้ออกมาดูด้านนอกนะครับว่ามันมีตัวอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างแต่ทั้งในตู้ที่โลก2และโลก3มันนั้นก็ไม่มีตัวที่อีโวลูฟี่โผล่มาเลยหรือแม้แต่เซนิกเกอร์แมนก็ไม่เห็นหัวเลยสักตัวเดียวจากนั้นผมก็ได้มาอัปเกรดเจ้าคูมะนะครับโดยผมก็รู้แล้วว่าเจ้าตัวนี้นี่ damage โหดมากและเราก็อัพมันถึงเลเวล100กว่าๆกันไปเลย
โอเคครับในตอนนี้นะครับเราก็ยังขาดไอ้ผลม่วงๆนี้อีกหนึ่งอันเท่านั้นนะครับเราก็จะได้ลูฟี่6ดาวมาแล้วนะครับผมโอเคเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับเมื่อกี้อัพคุมะไปแล้วด้วยนะครับ
จากนั้นเราก็ไม่รอช้าแล้วครับพี่แกก็ได้กลับไปยังด่านนั้นกันอีกทีซึ่งในรอบนี้เราก็มาเพียงแค่ตัวคนเดียวเหมือนเดิมนะครับและเมื่อสู้ไปสู้มาผมก็ได้แตกตายไปอีกครั้งและผมก็ทนไม่ไหวแล้วล่ะครับคือเราเนี่ยต้องมีตัวใหม่ที่ใช้จัดการพวกมันได้ดีกว่านี้พี่แกก็เลยออกมาสุ่มตัวกันโดยตัวที่เป็นเป้าหมายของเราตอนนี้มันนั้นก็คือพี่เอสหรือผลไฟมันอัดขี้ของเรานั่นเองพี่แกก็ได้สุ่มอยู่ 3-4 รอบนะครับแต่เหลือจะเชื่อแล้วไว้ว่าวันนี้เราดวงมาแล้วมึง
เฮ้ยเฮ้ย กูสุ่มได้ S แล้วสุ่มได้ S แล้ว <laughs> จัดการทำ S ก่อนเลยดีกว่า
ซึ่งเป้าหมายต่อไปของเราตอนนี้นั่นก็คือการ EVO S ให้เป็น 6 ดาวกันก่อนนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ยังขาด Star Fruit อีก 8 อัน และก็ตัวมีปีกจากด่านสกายเปียอีก 3-4 ตัวกันเลยจากนั้นก็รอช้าอยู่ใหญ่ละครับพี่แกก็จัดการเปลี่ยนทีมงานตัวน้อยของเราและผมกับเพื่อนอีกคนก็ได้ว้าไปยังด่านมารีน HQ กันไปเลยซึ่งในด่านนี้มันก็ไม่ยากไม่เย็นอะไรมากมายนะครับโดยผมเนี่ยก็ได้ใช้ทันจิโร่ในการจัดการพวกมันและบอกเลยแหละครับว่า Sunburn ของเรามันโคตรโหดมากเหลือเพียงแค่ไม่กี่นาทีพวกเราก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้แต่ผมก็ได้ Star Fruit มาแค่อันเดียวเท่านั้นเอง
ทำไมมันน้อยขนาดนี้วะเนี่ย
เรานั้นก็จัดการ replay กันต่อไปนะครับซึ่งในด่านนี้เราก็สบายใจเฉิบมากเพราะว่าด้านหน้าเราก็วางทันจิโร่ไปส่วนด้านหลังเราก็เรียกพี่คูลเลอร์ให้จัดการปกป้องฐานของเรานะฮะส่วนเพื่อนของเราก็ได้พาเทพเงามาและก็อย่างที่รู้กันว่ามัน damage แรงโคตรๆและเพียงแค่ไม่ถึง5นาทีผมก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งรอบแล้วล่ะครับแถมรอบนี้เราก็ได้ Star Fruit มาถึง2อันกันด้วยแหละครับพี่นางรอยอย่างแรกเลยมันก็ต้อง2อันแบบนี้อยู่แล้วจากนั้นผมก็จัดการลงต่อไปอีก2รอบโดยทั้ง2รอบนั้นผมก็ได้วางเหมือนเดิมเป๊ะๆนั่นก็คือการวางทันจิโร่เป็นตัวแบกส่วนตัวปกป้องฐานของเราก็คือพี่คูลเลอร์และผมนั้นก็ได้ Star Fruit มาอีก 2-3 อันแค่นี้มันก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้งนะจากนั้นพี่เกก็ออกมาดูนะครับว่าเรานั้นมี Star Fruit พอที่จะ PS ของเราได้แล้วหรือยังแต่เหลือจะเชื่อแล้วครับว่ามันจะขาดอีกหนึ่งอันเลยเนี่ยจากนั้นพี่เกก็ได้กลับไปยังด่านนั้นกันอีกทีแล้วเว้ยซึ่งในรอบนี้เราก็มากันถึง3คนโดยอีกคนเราก็ไม่รู้จักนะครับว่ามันเป็นใครแต่ก็ไม่เป็นไรอะเนาะ3คนมันก็ดีกว่า2คนกันอยู่แล้วซึ่งรอบนี้ผมก็ได้พาเจ้าเทพเงามาเพราะว่าเจ้าตัวนี้ damage ของมันนี่แรงโคตรๆส่วนเรื่องการติดเลือดก็ไม่ต้องพูดถึงเลยแหละครับแรงที่สุดในเกมแล้วล่ะมั้งเนี่ยจากนั้นเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นผมก็ได้ Star Fruit มาอีก2อันกันแล้วแหละครับพี่น้องและเมื่อได้ Star Fruit กันครบแล้วภารกิจต่อไปของเรานั้นก็คือการลงในด่าน story ซึ่งมันก็คือด่าน story สกายเปียนั่นเองจากนั้นผมกับเพื่อน2คนก็ได้ว่ามายังด่านนี้นะครับและเราก็ได้วางแผนกันเลยว่าพวกเราน่าจะจัดการมันคนละฝั่งซึ่งผมก็รับหน้าที่เป็นฝั่งขวามือนะครับและในรอบนี้ผมก็ได้พาทั้งทันจิโร่และเทพเงามาและเพียงแค่2ตัวเท่านั้น damage ของเราก็พุ่งกระฉูดทะลุโตเกียวกันเลยและผมก็รับหน้าที่อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือการวางตัว slow ซึ่งผมก็ได้ใช้เป็นเจ้าหนวดดำระยำตำบลนะฮะและเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นผมก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้แล้วเว้ย
Replay replay
จากนั้นเราก็ลงต่อไปเหมือนเดิมอีกประมาณรอบ2รอบนะครับและผมก็ได้ใช้แผนเดิมนั่นแหละคือการวางเจ้าเทมงอและทันจิโร่ไปและเมื่อลงเสร็จประมาณ 2-3 รอบพี่แกก็ออกมาดูนะครับว่าตัวที่เราได้มามันครบแล้วหรือยังลืมบอกไปนะครับว่าตอนเมื่อกี้เนี่ยผมก็จัดการลงแบบ extreme เพราะว่าเรานั้นอยากได้ตัวละครมาเยอะๆและผมก็ได้มาเยอะจริงๆแหละครับพี่แกก็จัดการอีโวตัวที่ได้มาซึ่งเรานั้นก็ต้องการอีเจผมเหลืองและก็พี่บ่าวผมดำและเมื่ออีโวไปอีโวมาอีเจผมเหลืองเราก็ได้มาครบแต่เราก็ยังขาดอีเจผมดำอยู่1ตัวนะครับโอ้โหโคตรเสียดายเลยพี่แกก็ไม่รอช้าแล้วครับผมก็จัดการลงในด่านนั้นกันอีกรอบ2รอบและเพียงแค่ไม่นานเลยนะครับเราก็ผ่านด่านนั้นมาได้และเมื่อออกมาจากด่านนั้นผมก็จัดการอีโวมันไปจนในที่สุดเราก็ได้ S6 ดาวมาแล้วละเว้ยมึง
โอเคครับในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่า S หมัดอัดขี้ของเรานะครับน่าจะครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ EVO น่าจะได้แล้วนะครับนี่ ครบจริงๆด้วยนะผมเกจัดการอัปเกรดทันทีเราก็ได้ S Donut มาแล้วนะผมเดี๋ยวไหนลองดูดิถ้าใส่มีเอฟเฟกต์ใส่หรือเปล่าวะไม่มีนะเสียดาย
ซึ่งในตอนนี้เราก็ได้ตัวใหม่มาที่ผมคิดว่ามันน่าจะลง raid นั้นได้ง่ายๆและก็สามารถโซโล่ผ่านกันด้วยพี่แกก็เลยเอาเจ้าเวนอมออกและจัดการใส่ PS ลงไปจากนั้นผมก็ได้มาอัพเลเวลมากับพี่แกนะครับแต่ในตอนนี้ตัวที่เราสามารถอัพเวลได้มันนั้นก็มีน้อยนิดจน PS ของเราเลเวลไม่เยอะเท่าไหร่เลยล่ะครับจากนั้นมาเตรียมทีมงานกันเสร็จผมกับเพื่อนอีกคนก็ได้ว่ากลับไปยังด่านลูฟี่นั้นกันอีกรอบและในรอบนี้ผมก็ตั้งใจเป็นอย่างแรงว่าเราสามารถผ่านได้เพียงแค่2คนเท่านั้นและเหลือจะเชื่อแล้วครับว่าในด่านนี้พวกเราก็สามารถตบมันได้จริงๆด้วยแล้วเว้ย
แล้วไอ้บอสไคโดมันก็โผล่มาแล้วนะครับเลือดตั้ง500กว่าล้านเลยจะต้านทานไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตอนนี้เริ่มอาการสาหัสแล้ว
ซึ่งเราก็สามารถผ่านมาได้แบบสบายๆเลยนะครับจากนั้นผมก็จัดการลงแบบนี้กันต่อไปคือผมก็อยากฟาร์มหมวกลูฟี่เอาไว้เยอะๆเอาไว้สัก10อันเลยก็ว่าได้นะครับและอีกอย่างก็คือในตอนนี้หมวกลูฟี่ของเราก็ครบแล้วใช่ไหมแต่ผลปีศาจของเราก็ยังไม่ครบนะครับพี่แกก็ได้วิ่งหาอยู่ทั่ว map กันไปเลยและผ่านอีกรอบ2รอบผมก็ยังไม่ได้ผลปีศาจมาเลยสักอันเดียวนะครับทำให้ในคืนนั้นพวกเราก็ขอพักกันไปเลยบอกเลยล่ะครับว่าเราผ่านมาประมาณ 7-8 ชั่วโมงกันแล้วเนี่ยโคตรเหนื่อยเลยค่ะอีเด็กในวันต่อมาเจ้า DZee ของเราก็ได้โผล่มายัง map นี้กันอีกครั้งและในตอนกลางคืนผมก็จัดการ AFK ฟาร์มตัว XP เอาไว้ด้วยแหละฮะ
โอเคครับตอนนี้หลังจากที่ผม AFK ข้ามคืนนะครับเราก็น่าจะได้ตัว EXP มาเยอะแล้วนะครับผมก็จัดการ63เหรอยังไม่แม็กเหรอเด้อ163นะครับจัดการฟีดไปก่อนเลยนะครับผม
ซึ่งในตอนนี้ PS ของเรามันก็ยังไม่ max อะเนาะพี่แกก็เลยมาสุ่มตัวด้วยตังเหรียญเพราะว่าในตอนนี้เหรียญของเรามันก็เยอะมากแหละครับคือเรามีเหรียญอยู่ประมาณ 300,000 เหรียญกันเลย <laughs> และผมก็จัดการสุ่มไปอีกประมาณ10รอบและเมื่อได้ตัวมาแล้วเจ้า DZee ของเราก็จัดการอัพ PS ให้ max กันไปเลยล่ะครับพี่น้อง
โอเค S ของเราก็ max ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปก็คูมะมึงอยู่ไหนฮะแม่งกว่าจะ max ได้แต่ละตัวนี่อาการสาหัสพอสมควรกู
จากนั้นมันก็มีอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราอยากจะให้ max ด้วยซึ่งมันก็คือพี่คูมะและรอช้าอยู่ใหญ่ละครับพี่แกก็จัดการเข้าไปในตู้และก็ได้ใช้เหรียญสุ่มมาอีกประมาณ20รอบจากนั้นผมก็มาจัดการอัพให้กับพี่คูมะของเราแต่เจ้าตัวนี้มันก็ได้เพียงแค่100กว่าๆเท่านั้นเองแหละฮะตัวของกูหมดแล้วล่ะครับเนี่ยจากนั้นผมก็จัดการกลับไปยังด่านนั้นเพียงแค่คนเดียวนะครับและในรอบนี้ตัวของเราทั้งหมดมันก็เกือบ max ไปเป็นที่เรียบร้อยจากนั้นเราก็หวังว่าจะโซโล่ในด่านนี้เพียงแค่ตัวคนเดียวนะครับและในรอบแรกผมก็ไม่สามารถจัดการมาได้ทันและเราก็แตกตายไปในด่านที่15กันเลยล่ะครับโอเคพัฒนาขึ้นแล้วละไว้จากนั้นพี่แกก็ออกมาเตรียมทีมงานกันใหม่โดยในรอบนี้ผมก็จัดการใส่ออฟไฟให้กับ PS ของเราและผมก็ได้พาพี่เวนอมของเราเข้าไปด้วยเพื่อให้มันจัดการตัว Elemental นั่นเองแหละฮะและก็รอช้าอยู่ใหญ่ละค่ะอีเดอร์พี่แกก็ระวังไปยังด่านนั้นกันอีกทีเลยซึ่งในรอบนี้ผมก็ระวังเจ้าเวนอมเป็นตัวโจมตีหลักพี่คุมะเป็นตัวโจมตีเสริมส่วนPS ของเราก็เป็นตัวโจมตีแอร์เหมือนเดิมนะครับและเพียงแค่ไม่นานละเว้ยไอ้บอสของมันก็ได้โผล่มาและผมก็จัดการตบตบตบแล้วก็ตบจนเราสามารถโซโล่ชนะมาได้แล้วล่ะครับพี่นาง
โอ้ยคนเดียวก็ไหวเว้ยโซโล่แบบตึงๆนี่ แต่ผลไม้ไม่ได้สักอันเหลือเชื่อมาก
ในขั้นต่อไปผมก็ขอสอนกันแล้วกันนะครับคือเซตที่ผมได้มาเนี่ยผมก็สามารถลงผ่านได้แบบสบายๆเลยใช่ไหมคือผมเนี่ยก็จัดการ auto skip จนมาถึง wave ที่4จากนั้นก็ปิด skip แบบ auto จากนั้นผมก็ได้มาวาง PS 2 ตัวเพื่อจัดการตัว A และตัว Elemental และก็อย่าลืมใส่ออฟไฟให้กับมันด้วยนะจากนั้นผมก็ได้มาวางเจ้าโนดามเอาไว้เป็นตัว slow และผมก็ได้วางมันเอาไว้2ตัวนะฮะจากนั้นที่เหลือก็จัดการวางเจ้าเวนอมและก็เจ้าคูมาไปและผมก็ขอแนะนำนะครับว่าถ้าเพื่อนๆมีตังค์ให้อัพเจ้ามาเจลแลนให้ max ก่อนเพราะว่ามันสามารถจัดการตัวแอร์ได้ด้วยและเมื่อมาถึง wave ท้ายๆก็จัดการอัพคูมาให้เต็มที่กันไปเลยเพราะว่าตัวนี้เป็นธาตุ Holy และมันก็สามารถชนะธาตุได้ด้วยนะฮะและเพียงแค่เท่านี้เพื่อนๆก็สามารถโซโล่ผ่านได้แบบสบายใจเฉิบเลยล่ะครับพี่น้องและเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นผมก็สามารถผ่านด่านนี้มาได้อีกหนึ่งรอบแล้วเว้ยแต่ผมก็ยังไม่ได้ผลไม้มาเลยสักอันเดียวนะครับจากนั้นเพื่อนของเราก็ได้มาขอลงด้วยนะครับและผมก็เบื่อที่จะลงคนเดียวแล้วล่ะคือลงคนเดียวมันก็ต้องใช้พลังงานสูงมากกันเนาะและมันก็ต้องจดจ่ออยู่ตลอดเวลาด้วยจากนั้นผมก็จัดการลงไปเรื่อยๆนะครับและในระหว่างนั้นผมก็ได้หาผลปีศาจเข้าไปแต่เหลือจะเชื่อแล้วเว้ยว่าเราเจอผลปีศาจแล้วเลยเว้ยมึงแต่มันไปเกิดที่โคตรพิสดารเลย
ใช่ไหมนะ ใช่เลยไอ้เหี้ยอยู่บนยอดเขาไอ้สัตว์ แล้วขึ้นไงอ่ะเฮ้ยขึ้นไงอ่ะเหี้ย เดี๋ยวนะ ไหนอ่ะขึ้นไม่ได้ โคตรเหี้ยเลยเหี้ยเกม <laughs> บินขึ้นไม่ได้ด้วยใช่ไหมอ่ะ <laughs> นู่นครับท่านผู้ชมมันอยู่ตรงนู้นเห็นไหมเนาะโอ้ยบั๊กเขายังไม่ได้เอาออกนะครับโอ้โคตรเหี้ยเลยแล้วปัญหาคือแม่งขึ้นไม่ได้ด้วย นู่นมันลอยอยู่นู่น <laughs> คุณผู้ชมเห็นไหมมันลอยอยู่ แล้วให้ผมขึ้นไงอ่ะมันมี บินเหรอบินก็ไม่ได้ไม่มีตัวบินนี่แหละก็เรียกว่าบุญมีแต่กำบังคือถ้ามึงอยู่ตรงนี้กูไม่ว่ามึงเลยนะแต่มึงอยู่บนยอดเขาไม่ได้นะ
ตัวผมก็จัดการลงในเรนี้ต่อไปอีกประมาณ 4-5 รอบนะครับโดยหวังว่าเราจะเจอผลไม้กันบ้างและในบางครั้งพวกผมก็เผลอหาผลไม้จนเพลินจนพวกมาวิ่งเข้าทางของเราไปนักต่อนักกันด้วยและเมื่อลงกันต่อไปเรื่อยๆเหลือจะเชื่อแล้วครับว่าเราสามารถเจอผลไม้ปีศาจได้แล้วและบอกเลยล่ะครับว่าโคตรดีใจอย่างแรง ไอ้ <laughs> ได้เดียวกูจะได้6ดาวแล้วเว้ยกูจะได้6ดาวแล้วเว้ย รอบนี้ไม่ได้เกิดบนเขาเนี่ยฮะ มันเล่นเกิดบนเขาแบบนั้นไม่โอเลยไม่กูไม่โออย่างแรง
จากนั้นพวกเราก็พยายามต้านพวกมันเอาไว้จนเราสามารถชนะด่านนี้มาได้อีกหนึ่งครั้งและเราก็ได้หมวกลูฟี่มาอีกหนึ่งอันกันด้วย
จากนั้นก็รอช้าอยู่ใหญ่ละครับ
เมื่อออกมาด้านนอกพี่แกก็จัดการอีโวลูฟี่ของเรากันเลยไหนดูหน่อยสิครับว่าลูฟี่ของเรามันจะสามารถอีโวได้แล้วหรือเปล่านะครับ นี่ครบแล้วสักทีเว้ย อัพขึ้นเป็น6ดาวกันเลยนะครับปึ๊บ ยีลูฟี่ใน ภาควานโนะนะครับมาแล้ว ได้มาเลยเว้ยค่าวาง500 damage 20,000นะครับธาตุ holy ด้วย แก้ว
จากนั้นเราก็จัดทีมกันใหม่นะครับและพี่แกก็จะพาพี่ลูฟี่มาลงในด่าน training กันเพื่อที่เราจะดูนะก็ว่าพี่แกมันพลังโหดร้ายขนาดไหนกันเชียว
มาครับเรามาดูกันนะครับผมว่าลูฟี่นะครับมันจะดีหรือเปล่านะเผื่อเราใช้มันในการลงด่าน raid ของมันเองนะครับนี่ครับผมค่าวางก็แค่500เท่านั้นเองนะครับโอ้มีควันขึ้นด้วยนะฮะเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ก่อนนะครับ เรียกมอนมาเลยโอเคครับมาดูกันนะครับ skill แรกของพี่แกว่าจะเป็นยังไงนะครับระยะก็ตอนนี้30นะครับโจมตี5วิ damage 20,000 แถมเป็นธาตุ holy ด้วยนะครับคือมันเอาชนะธาตุใน raid ของลูฟี่เองนะครับ โน่เฮ้ย ชีด หมัดครับ ดูดิปั๊บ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 นี่เกอัพเกรดเลยนี่ยัง skill เดิมนะครับ โอ้40,000เลยเหรอ <laughs> อัพ40,000เลยเหรอเดี๋ยวครั้งแรกนะมันอัพเท่าไหร่แล้วนะครับ 1,000 โอเคแล้วก็ 5,000 นะครับ 5,000 แค่นี้ก็ damage 200,000 แล้วแก้วเลย แล้วก็ต่อไปนะครับระยะเพิ่มเป็น50นะครับ 40,000 ปุ๊บเป็น 700,000 เฮ้ย โอ้โห หมัดอะไรวะน่ะเรดร็อกเหรอ <laughs> โอเคน่าจะอีก2ขั้นนะครับถึงจะ max นะครับ อุ้ยแค่นี้ก็แก้วแล้วนะครับดูดิ ตูม มันโอ้ที่สำคัญคือแม่ง Full AOE นะครับ เฮ้ยเจ๋งเลย โอ้โห โคตรโหดกระโดดยิงไหนดูซิเป็นยังไงนะครับปึ๊บเหมือนเดิมเลยตูมโอ้โห อย่างแรงโอเคอัพต่อไปเป็น1 ล้านนะครับ max ไปแล้วนะครับ damage 3.5 ล้านว่ะเฮ้ยในดู skill มึงหน่อยโอ้โห ดูพื้นดูพลังมันดิ โคตรโหดเลย ยังไงนี่ยังไงนี่ น่า Snake Man แล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ย มันกูแล้วมาเลยกัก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 แล้วก็ตุ้ม ตุ้มดิ ไม่ตุ้มเหรอโอ้โหอย่างเร็วเลยนะครับเรียบร้อยไปแล้ว ตายหาไปอย่างรวดเร็วนะครับ7วิเองนะครับระยะ100โอ้โหแบบนี้มันต้อง max แล้วหรือเปล่าวะโอเคครับผมตอนนี้6ดาวแล้วนะครับนี่ขนาด6ดาวผมใช้เวลาไป1วันเต็มๆนะครับ1วัน2วันเลยแหละนะครับผมข้ามคืนกันเลยเดี๋ยวเราค่อยมาลุย7ดาวกันต่อแล้วกันคือในตอนนี้นะครับเจ้าลูฟี่ของเรามันก็ bug ด้วยคือถ้าเรา control มันนั้นก็จะเป็นควันแบบนี้เลยแหละครับและตัวมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่โดยรวมเจ้าลูฟี่มันก็เจ๋งพอสมควรเลยนะครับอัพเพียงแค่ไม่เท่าไร damage ของมันก็พุ่งกระจายกันแล้วแล้วเป็นว่าในคลิปนี้ผมก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันเนาะแม่งขนาด6ดาวผมก็ใช้เวลาเป็นประมาณ 8-9 ชั่วโมงเลยนะครับบอกเลยว่าเหนื่อยโคตรๆแล้ว7ดาวมันจะขนาดไหนแหละครับเนี่ยและเพื่อนๆล่ะได้ตัวนี้แล้วหรือยังถ้าได้แล้วก็ฝากมาขิงกันหน่อยนะและก็อย่าลืมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะ DC Gamer ขอลาไปก่อนสวัสดีไปละจุ๊บๆ